ไม่เก็บแหละ อันนี้แหละ สวัสดีจ้า ดู ลุงเปียก ลุงเปียกไปนัดมา ก็ได้มาหลายอย่าง ได้มาหลายอย่าง อันนี้มัน อันนี้มัน หมดไปหลายบาท ไม่ใช่ว่าได้มาหลายอย่าง <laughs> หมดไปหลายบาท ไปซื้อของ ซื้อของ มันต้ม อันนี้มันสีขาว มันอะไรไม่รู้ มันอะไรไม่รู้สีขาว อันนี้มัน ซื้อมันมาต้ม อร่อยนะเนี่ย อร่อย ของชอบเยอะนะเนี่ย เองแกงก็ได้ เมื่อก่อนนี่แม่จะแกงให้กิน ก่อนแม่จะแกงส้มให้กิน แกงส้มไม่ต้องใส่อะไรอะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยเลยเนี่ย โอ้ย อร่อย แกงมัน แกงมัน ผัดมัน ใครเคยกินมั่ง แกงมัน เนี่ย มัน อันนี้ 50 บาท เยอะนะเนี่ย 50 บาทเนี่ย เยอะเลยแหละ แต่ยังไม่ต้ม อันเนี้ยยังไม่ต้ม เพราะของกินหมี อันนี้อะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ย ก่อน มีเครื่องเติม ยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้ดูเลย มันก็มืด อากาศครึ้มๆ มันก็จะมืดๆ กระเพาะปลา เห็นไหม กระเพาะปลา โอ้ย น่ากิน โอ้ย เยอะด้วย กระเพาะปลา ให้หลาน จริงๆ ก็ซื้อมาให้ ก็ซื้อมาให้ <coughs> ซื้อมาให้เรานี่แหละ แล้วก็ลูกสาวคนละถุง ซื้อมาให้แล้วก็ละลูกสาวคนละถุง นี่เก็บไว้ให้หลาน เก็บไว้ให้หลาน เก็บไว้ให้หลาน เนี่ยเยอะด้วย กระเพาะปลาของชอบ ของชอบเลย น่ากินนะ ไข่ซีกหนึ่งเลย ไข่ซีกหนึ่งเลย สองถุง อากาศครึ้มๆ มันก็จะมืด กระเพาะปลา อันนี้ขนมจีน กินขนมจีนก็ได้ กินไปแล้ว อร่อย นี่ขนมจีน อุ้ย ของกินเยอะ เพราะไปนัด นัดไปนัด อาทิตย์หนึ่งจะมีหนหนึ่ง ขนมจีน 1 โหล ใบนี้หอม ใบเลิศ เอ๊ะ ใบเลิศเหรอ ผักลุงตู หอม ผักอีตู ขนมจีน ขนมจีน 1 โหล นี่ขนมจีน อันนี้น้ำยา น้ำยาน่ากิน น้ำยาทะยางเนี่ยอร่อยนะ เนี่ย น้ำยามาจากทะยางเลย เนี่ยอร่อยมาก เข้มข้น มีน้ำยา อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก กินไปแล้ว นี่ก็จะเป็นน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกนี่ก็อร่อย โอ้ย อร่อย อร่อยเลยแหละเนี่ย อร่อยเลยแหละ นี่ก็จะเป็นน้ำพริก มีทั้งน้ำยา มีทั้งน้ำพริกเลย ผมไปซื้อมาให้ กินไปแล้วน้ำพริกเนี่ย อร่อย น้ำยาอย่าง นี่ ขนมจีน 1 โล ขนมจีน 1 โล อันนี้ของหลาน เก็บไว้ให้หลาน นี่เก็บให้หลานสองคน กลับจากโรงเรียน ความจริงเขาก็ซื้อมาให้แหละ เนี่ย แค่นี้แหละ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า จ้า ถ่ายวนๆ อยู่ตรงนี้แหละ